ชีวิตดีมากถ่ายรูปง่ายขึ้นมากตากล้องทักเลยว่าทำไมหน้าเล็กลงทั้งๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ สวัสดีค่ะบีมก็อยู่ที่ LINNA CLINIC บีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบบว่ามีเหนียงแล้วก็ใบหน้าไม่กระชับคุณหมอก็บอกว่าบีมเนี่ยหน้าหย่อนคล้อยจริงๆด้วยวันนี้ก็เลยจะมาทำ HIFU ที่นี่เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้หมอเก็บกรอบหน้าให้นะคะ แล้วก็เก็บร่องแก้มให้นะ
บีมก็ทำ HIFU เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทำก็จะมีความรู้สึกแบบจี๊ดๆอยู่บ้าง แต่ว่าก็น้อยกว่าที่เคยทำมาที่เป็นหัวใหญ่เยอะเลย เพราะว่าเจ็บมาก เจ็บมาก แล้วก็หลังทำครึ่งหน้าเนี่ยก็คือยกขึ้นเลยประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ครบหนึ่งเดือนแล้วก็คือแบบว่าชีวิตดีมากถ่ายรูปง่ายขึ้นมาก ตากล้องทักเลยว่าทำไมหน้าเล็กลงทั้งๆที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ <laughs> ทำ HIFU ที่นี่คือเห็นผลจริงๆ เห็นผลแต่ครั้งแรกเลยก็ใครที่อยากหน้าเรียวหน้าชัดแบบนี้แนะนำ HIFU ที่ LINNA CLINIC เลยนะคะ